สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ ข้อสอบ แพท หนึ่งนะครับ เป็น part ความน่าจะเป็น อ้าวเขาบอกว่าทอดลูกเต๋าสองลูกนะครับ ทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันนะครับ ให้ได้ ลูกที่หนึ่งขึ้น A ลูกที่สองขึ้น B โดยที่ ความน่าจะเป็นของมัน เท่ากับหนึ่งส่วนสองแต่เป็นอย่างนี้ อืม เราก็ จากตรงนี้คีย์เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ เราก็เอาหนึ่งส่วนสองลองคูณด้วยสองส่วนสองครับ เพราะมันจะกลายเป็นสามส่วนสี่ อ่าเป็นหนึ่งส่วนสอง เป็นหนึ่งส่วนสองก็คือเอ้ยสองส่วนสี่ไหมคูณเลข ได้สองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับ สองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสองปุ๊บเอาแล้ว หนึ่งส่วน A เราก็ให้ A เป็นสี่ดูสิบวกกับหนึ่งส่วน B ก็ให้ B เป็นสี่ อ้าวอันนี้ได้สองส่วนสี่แสดงว่าเพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วนะครับกรณี เอ บี เท่ากับ สี่กับสี่ทั้งคู่นะครับ เอาละดูกรณีอื่นดูสิ ให้เอาหนึ่งส่วนสอง ที่โจทย์อยากรู้ลองคูณเพิ่มเป็นสามนะครับมันจะได้ สามส่วนหก สามส่วนหกคือหนึ่งส่วนสอง กรณีจะเกิด หนึ่งส่วน A ได้สามส่วนหกก็คือ ไอ้นี้เป็นสาม บวกกับ หนึ่งส่วนหก อ้าวเราหาคอรนอ เราคูณฝั่งนี้ด้วยเลขสอง อ้าวสองคูณหนึ่งอ้าวมันจะได้สามส่วนหกนะครับอย่างนี้ได้สามส่วนหก ซึ่งคือหนึ่งส่วนสองแปลว่า A B ของเรา ก็คือ สามอันนี้เป็นหก อ่าสาม หกแสดงว่ากรณี A B เป็นหก สามอ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับสลับที่ได้ อ่ามีอีกไหม ถ้าคูณหนึ่งส่วนสอง คูณสี่ดูเนาะ ได้สี่ส่วนแปด เหตุการณ์ที่จะ ได้สี่ส่วนแปดก็คือ อ่าหนึ่งส่วนสองคูณ หนึ่งส่วนสี่ ไอ้นี้คูณสองเข้าไป ได้ส่วนเป็นแปดแต่ตัวเศษไม่ได้สี่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี้ใช้ไม่ได้ เอาลองอีกสักตัวดูสิคูณห้า ห้าส่วนห้าได้ ห้าส่วนสิบ ห้าส่วนสิบแล้วเศษหนึ่งส่วนห้า บวกเศษหนึ่งส่วนสอง โอ้ไอ้นี้ยิ่งไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้อ่ะก็เบ็ดเสร็จน่าจะมีแค่สามกรณีนี้นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เอ็น พี เท่ากับ สาม กรณีนะครับ แต่ลูกเต๋าสองลูก ลูกละหก ก็หกคูณหก ก็ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสอง ตรงนี้สอง สอง หก สิบสอง เอาละตอบหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ ข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ